ครูเข้าใจว่าอย่างไร ยังไม่เข้าใจเท่าไหร่ครับ ครูก็ยังไม่ลึกพอค่ะโสดาบันอะแต่ที่แน่ๆครูยังถือศีลห้าไม่ได้ คือ step นี้ก่อน อืมเพราะว่าการที่จะเข้าเข้าไปเป็นโสดาบันคือเป็นผู้ที่ ปฏิพฤติปฏิบัติดีแล้วเนาะ เพราะเพราะเพราะเราถ้าเราจะไปเป็นผู้ปฏิบัติดีแล้วเนี่ย มันต้องกลับมาที่ตัวเองว่าตอนนี้ดียังอ่ะมันยังไม่ดีอ่ะก็เลยยังไม่ได้ไปต่อตรงนั้น <coughs> รักษาศีลห้าให้เป็นโสดา โสดาบันได้หรอครับ รักอ่า เป็นโสดาบันได้หรอครับ ขั้นตอนแรกก่อนค่ะถ้ารักษาศีลห้าไม่ได้ก็เป็นไม่ได้ ก่อนที่จะไปขั้นตอนอื่นเอาศีลห้าได้ก่อนเนี่ย เมื่อศีลห้าได้แล้วมันก็จะประกอบไปด้วยหนึ่งสองสามสี่ไงแต่ถ้าข้อแรกยังทำไม่ได้มันก็ไปข้ออื่นไม่ได้ ถูกไหม ถ้าสมมติวันนี้ เหมือนเราอะเราอยากจบปริญญาตรี ถ้าเราอยากจบปริญญาตรี แล้วเราบอกว่าไม่เรียนปหนึ่งปสองได้ไหมขอไปเรียนปีหนึ่งเลย ไม่ได้ถูกป่ะ เพราะฉะนั้นคำถามคือจะอยากรู้ทำไมมหาลัยมันเรียนอะไร ประเด็นของเราคือต้องมาเรียนให้รู้ก่อนว่าปหนึ่งมาเรียนยังไงถ้าเราไม่เรียนปหนึ่งยังไงเราก็ไปเรียนมหาลัยไม่ได้อยู่ดีครูเป็นคนที่ถ้าฉันอยากมีคือปักหมุดไว้ฉันอยากมีอยากเป็นอยากไปได้ถึงแต่จะไม่ไปสนใจว่าไอ้